ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ ไปซื้อของขวัญมาแล้วนะคะทุกคน
อ้าวนึกว่าแตงโตแล้ว ไปแล้วบอ
เดี๋ยวจะไม่มาเนี่ย
โอ้โห
ไงรถไม่เสือ
เต็มเลย
มาแล้ว
อยู่ด้านหน้าเหรอ
เอออยู่ด้านหน้า เหมียวมาขึ้นให้หน่อยนี่นี่
เดี๋ยวจะขึ้นให้
มามาขึ้นมา ค่อยขึ้นแล้วเมื่อกี้เขาปิดอัดคอย
ทุกคนกลัวขาดทุน
เอาเดียวพอ
ป้าทุ่มทุนให้ทุกคนถ่ายไง คนแยกคนแยกกล่องมาด้วยนะเดี๋ยว ต้องคนแยกนี้นะ
รับเลย
หมอถึงแยกไอ้
ตอนตอนปิดนะค่อยสลับ
ของ ตะกร้าคนนี้ออกออกให้แยกก่อนแยกกล่องไว้ก่อนนะ
ที่เอาตะกร้ามาใส่พี่แอน
แยกออกให้ดี
กล่องอะไรที่อยู่ตรงนั้นเอามาใส่ได้
ฮะใคร
กล่องน่ะ ทีละอันละอัน
ๆเขียนต้องระวังนะเป็นแก้ว
อ๋อเป็นแก้ว
ตกลงมาเรียบร้อยเลยนะ
เอาเป็นทีละอันอันนี้มันจะแตก เอออันนั้นนะ ค่อยๆเอาไปเดี๋ยวมันไม่ถึงแปดนาที
เฮ้ย
เดี๋ยวมันไม่ครบแปด
ต้องสอนแต่มันเป็นกันตอนกันก็ได้ นี่มันไม่ใช่นะมันเดียวกันไม่หรอมันคนละรุ่นนะคนละของนี่มันเล็กกว่านี่ไม่ใช่นะ ต้องแยกออก
ไอ้นี่มันเป็นอะไรป้าบินโต
ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไปดู
มีกล่องที่มันคล้ายๆกันมันต้องมาแยกออก
อันนี้มาของน้ำบอกสามห้าสี่ห้ากล่อง
ต้องมาแยกออกเป็นสัดเป็นส่วน อะไรเขารีบมากเขาไม่รีบเลย นี่ไม่ใช่ กันเนาะ ต้องแยกออก แยกออกให้มันชัดๆจริงๆ เขา เยอะเขาก็เลยรีบไม่ไหวเลย แล้วมันก็จะเสร็จไว
มันมี
ง่าย
มีลิขิตแล้วมันตกเลย
อันไหน ทำไม
ร่วงบินมันร่วงจับไอ้บินดิ
เบาๆนะจ๊ะ
โอ้แสดงว่า
ของใหญ่ของ
ของใหญ่ยักษ์ใหญ่
อันนั้นอันนั้นใหญ่บอก อันนี้หนักเลยใช่ไหม
เหมือน แอนหนักเหรอ
อืมไอ้เรา
มันมีริบบิ้นริบบิ้นร่วงเลยเนี่ย
ระวังเด้อตัวนั้น มันมันบิ๊กบึ้มเลยนะ
เอาไปเปียกแล้วเอาถุงออกมาให้พี่
ของใหญ่กว่าเพื่อน
ของมีมูลค่ามากกว่าเพื่อน เรียบร้อย
อ่า
แล้วถึงหน้าก็หนาวเลย
โอ้โหของขวัญ ของขวัญ
หัวใจ
โอ้
ของขวัญ เยอะเย้ย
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 เจ้าไปเอาสติกเกอร์อยู่ในออฟฟิศอะเอา
เยอะเย้ย
ไอ้ที่ขาวๆมันต้องติด
นะฮะ ปาด โอ้ยของใครบ้างนี่ของใครบ้าง
มีน้อยไปไหนมาลูกวันเนี้ย
ไปไหนมาลูกไปไหนมา
หนูไปไหนมา
ไม่ตั้ง
ยายไม่เห็นเลยอยู่นะ
ไปไหนมา ไปไหนมาเร็ว
หนูไปซื้ออะไรมาวันเนี้ย
เร็วเดี๋ยวลุงเสือมาแล้วเดี๋ยวลุงเสือมาแล้ว
ฮะ
ตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ต้อง
หนูไปซื้อของเล่นมา
ทำงานมันจะไม่ได้
เนี่ย เอฟ ซี ของขวัญเนาะ
จุบปะจุบ
นี่นะป้าดพี่น้อง
อะไรจุ๊บปะจุ๊บ
จุบปะจุบ
อืม
รู้ไหมอันนี้คืออะไร
จุบปะจุบฮะ
ขนมปี๊บ
ปฏิบัติคือว่าบินโต
เชื่อไหม
นี่นะคะเราก็ได้มา
ขนมปี๊บหนึ่งอัน
นะฮะ
ถึงนาแล้วนะคะ ก็ขน ลง
ส่วนอันนี้เหรอ
โอ้โหเต็มสอง
เออ
ไอ้นี่มาสติ๊กเกอร์มาแปะก่อนนะเอามา
เอา
ต้องรอเขา
สกอตเทปมาติดเพิ่มก็ได้
มันก็ต้องถามเขาแล้วเขาเฮ็ดสลากเลยเนาะ
ฮะต้องไปล่ำบอก
ไปล
มันฮู้จักว่ามันมีเลขมันมี
ฉลากต้องทำฉลาก
สลากเนี้ยสติ๊กเกอร์แปะแปะเขียนซะเลยต้องทาสลากสติ๊กเกอร์มีเป็นร้อยเป็นพัน
อ๋อ อ่ะเออ
เป็นแผ่น เอามา
อ่ะ อืม
ใหญ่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 
ำเอาเห็ดทาง
เดี๋ยว
ของเยอะ
ตัด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยส่งมอบของ
เยอะเยอะเยอะ
เสือเสือเอาออก
ขวัญเนาะ พรุ่งนี้เออ
ไม่ต้องว่า
เยอะมากมาก
พรุ่งนี้
นี่บอก
เราค่อยส่งมอบของขวัญ
คนลงมา
อันนี้ของรางวัลพิเศษ
ก็ให้มันสติ๊กเกอร์มาต้องจะไปรำต้องไปเอา
อืมไม่รู้ต้องไม่รู้ตรงไหนตรงไหนบ้างยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ต้องรำทุกคนรำทุกคน
สุดยอดเลย
รำสักกี่คน
อลังการงานสร้างงานงานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานเล็กๆจ้า
งานเล็กๆ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานเล็กๆจ้า
ยกหมูเป็นตัว
เออหมูมาเป็นตัว
เฮ้ย อือหือ
หมูก็มาเป็นตัว
เออ
หมูมาเป็นตัวเลย
หอบของขวัญทั้งวัน
เออเราได้มีงานให้เธอแล้ว
โอ้ ย โอ้ย
พิจิกี้
เรามีงานให้เธอ
กองใหญ่คืออะไร
เป่า
กล่องใหญ่คืออะไร
เป่า
นี่ค่ะลุ้นกล่องใหญ่เนี่ยลุ้นกล่องใหญ่หนักมากเลยเมื่อกี้ยก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
นั่นแหละจัด
เฮ้ย
ขยับ
ตาม
โอ้โห
ไม่ได้
จัดเลย
กล่องใหญ่คือเครื่องสูบน้ำค่ะ
เป่าลูกโป่ง
โอ้โห
โอ้ดีใจจังเลยได้เครื่องสูบน้ำไปตรงมา
ถ้าได้แค่นี้นะไม่ได้เอาไปทำนา
โอ้โหดีใจมากเลยได้เครื่อง
เอาแต่ของขวัญ
ก็นี่ไงรู้ว่าสวจะไป
สูบน้ำ
อธิบายสื่อไหม
ต้องปลูกผัก
นอกค่ะเนี่ย
หลังหลังจากหมดหน้างานองค์ปู่แล้ว
เขาบอกให้เก็บเงินยกก้า
มิน
ต้องปลูกผัก
เออก็เลยซื้อเครื่องสูบน้ำมา
ใช่ต้องซื้อเครื่องสูบน้ำเป็นของขวัญ
ตั้งใจกันไปหาเสียว
ยี่มีเอ
หลังจากงานปู่ต้องปลูกผัก
เอ๊ะอะไรนะ
เครื่องสูบน้ำ
เหรอ
ก็เลยต้องซื้อเครื่องสูบน้ำเป็นของขวัญ
จริงเหรอ
ส่วน
เออ
ไม่เชื่อเขาเหรอเนี่ย
อันมัน
เออ
เชื่อเขาเหรอ
น้ำ
โฉนดที่ดินเนี่ย
เออจับของขวัญได้ที่ดินโอ้โ
โอ้ โอ้โหมีโฉนดที่ดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห
ด้วยพี่น้อง
ต้องผ่อนต่อไหมหรือว่า
ไม่ให้ไปผ่อนต่อ
ผ่อนต่อไหมหรือว่าเรียบร้อยแล้ว
จับได้แต่คุณต้องผ่อนเองนะ
อันนี้คือขนมปี๊บกล่องใหญ่
อืม
เรา
โอ้ยมันไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะมาก
ยอด
ปิวมันปิวเฮีย
ไม่ท่าแล้วเฮีย
แล้วเขาก็ค่อยติดติดเพิ่มอะไรปะ
โอ้ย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 เขย่าแล้วเขย่าแล้ว คืออย่างน้อคืออย่างน้ออุ้ยอันนี้ตุ๊กตาใครตุ๊กตาใคร
ขยับไม่ได้เลย
ซื้อเยอะจนซื้อเยอะจนแถม
เฮ้ยตุ๊กตาใคร
ซื้อเยอะจนแถม
เอาเฮ้ย
เอา
ไม่
โอ้คนห่วงตุ๊กตาอยู่นี่
กาต้มน้ำ
ไม่ใช่
มันใหญ่กว่านั้น
ไม่ใช่การต้มน้ำนะคะนี่ไม่ใช่
โอ้โหมันใหญ่กว่านั้น
มันหล่อนแหละ
ไม่ใช่
เครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่น
แม่เลยบุมีเลย
ไม่มีเลยใน
เปล่า
ไม่มีเลย
นี้ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มี
เลย
ไม่ใช่ละ
เลย
เดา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 
ขนมมินกล่องไหนนะ มินมาชี้ที่ขนมมินกล่องไหน
เอ๊ะอันเนี้ยเนี่ยเราสงสัยอันเนี้ยเราว่าเราใช่นะ อันนี้คือ
ไม่ใช่
อันนี้คือเซนเราบอกเลยว่าใช่เลยนะ
เป็นแก้วเลยว่ากล้าเขย่าเลยว่ะ
เนี่ยเซนเนี่ยเราบอกว่าใช่เลยนะ
ไม่ใช่
นั่นแหละ
อันนี้บ้านเสาเดียว
คืออะไร
เครื่องสูบน้ำ
คืออะไร
บ้านเลย
บ้านเสาเดี่ยวศาลพระภูมิไหม
ในนี้มันมีสับหลอก ในนี้มันมีสับ
เออฮะ
ศาล
อันนั้น
หลอก
พระภูมิ
อันนั้นต้องซื้อเอง
อันนี้โฉนดที่ดินไปผ่อนเอา ส่วนนี้เป็น
อันนี้
เอ๊ะมันต้องมีความ
กุญแจรถ
อันนี้ลู่เลยนี่
หมายนะ
มอเตอร์ไซค์
อันนี้ลู่เลยนี่
ยัง
ฮะ
เครื่องทำน้ำอุ่นนี่
เฮ้
ไม่ใช่
ย
โฉนดที่ดิน
เดี๋ยวมาที่ตัว
เฮ้ย มันคุ้นๆมันคุ้นๆมากเลย
ไม่ใช่ว่า เพราะว่า
เตากระทะปิ้งย่าง
ถ้าสิไปเริ่มกับไปเริ่มมันใส่ไปเอาสติกเกอร์เพิ่นไปหาสีเริ่มสีเริ่มเพราะว่า
เออ เฮ้ย เออ
มันจะเอามาแล้วปานเลยล่ะ
โดนแล้วหนึ่ง
เตาเตากระทะปิ้งย่างบนยาวขนาดบนบนน้อยขนาดนี้
เออ เออเอา
บอบอแมน
เครื่องทำน้ำอุ่น
บอแมน
เอาลุ้นนะลุ้นนะ
ถ้าเกิดทายถูกจะบอกไม่เสียงสูงเสียงสูง
เออ เอ๊ะอันนั้นปินโตใช่ไหม
ถ้าทายถูกจะบอกไม่เสียงสูง
เออ
กระติกน้ำร้อนสองอัน
จับพิรุธได้เลย
ใช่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 แล้วเซนนะบอกเซนนะบอก
กระติกน้ำร้อนสองอัน
ไม่ใช่
เครื่องทำน้ำอุ่น
ถ้าปฏิ
ไม่ใช่
นั่นถ้าปฏิเสธแบบว่า
อ่าแสดงว่าไม่ใช่แสดงว่าไม่เอ้า
ถ้าเกิดจับกล่องมันไม่ใช่คือไม่เสียงสูง
เสือมาแล้วโอ้ยหนุ่มฮ่องกงมาแล้วป้าเอ้ยหนุ่มฮ่องกงหนุ่มฮ่องกงมาแล้ว
ค่ะ
โอ้โหหล่อเลยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมหล่ออย่างเงี้ย
กลับมาจากฮ่องกง
เปลี่ยนเปลี่ยนแม้
เฮ้ย
ลายลายราศีจับ
กระทั่งการแต่งตัว
โอ้โหเปลี่ยนไป
โอ้โห
แต่งตัวนะคะ
เลย ปาดพี่น้อง
หัวจดเท้า
อันนี้แป้งตางู
อืม
ไม่ใช่
ไปพาไปจัดไปแล้ว
อ่ะ
หัวจด
หากัน
อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้สวัสดี
เท้า หัวจดเท้า